ถ้าช่วงนี้เนี่ยใครหมดพลังอยากชาร์จแบตท่ามกลางธรรมชาติขุนเขาและสายหมอกบอลขอแนะนำที่นี่ครับชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านเขาหลักจังหวัดตรังแต่ก่อนอื่นเราไปหาข้าวกินกันก่อนดีกว่าฮะ
อ่ะมาถึงร้านมื้อเช้าเราเรียบร้อยแล้วฮะทุกคนอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละฮะอ่ะพี่มงสวัสดีครับอ่ะผมขออนุญาตนั่งด้วยนะฮะอ่ะเรานัดอ่าพี่มงนะฮะมาคุยรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับอ่าที่หมู่บ้านเขาหลักนะฮะว่าวันนี้ทำอะไรยังไงบ้างนะแล้วตอนนี้คือหมอกสวยมากทุกคนฮะหมอกโอบล้อมขุนเขาแม่ค้ายังไรกินมั่งอันนี้
กาแฟเดียว
อ๋อเหลือกาแฟเอาแล้วขายขนมจีนด้วยเหรอ
กากาแต่ว่ามันหมดแล้วเลย
ผมเอาชารอน
กา
แก้วนึง
กา
ครับขอบคุณมาอันนี้แหละฮะบรรยากาศบ้านๆนะก็ feel แบบสภากาแฟต่างจังหวัดนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปนั่งคุยกับพี่มงนะแล้วเดี๋ยวว่ากันก็นี่ฮะทุกคนมื้อเช้าแบบบ้านๆนะวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะอันนี้นะฮะข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงผสมกันนะสามสิบบาทเท่านั้นนะอันนี้คือสิบบาททุกคนเดี๋ยวมาดูว่าล่องแก่งที่บ้านเขาหลักแห่งนี้นะจะสวยงามจะฟินแค่ไหนจะมันแค่ไหนนะแต่ก่อนอื่นขอดื่มด่ำกับโอ้โหอาหารแสนถูกนะเนี่ยสองอย่างนี้สี่สิบอย่างอิ่มอย่างอร่อยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะขอคุยกับพี่ๆเขาก่อนครับผม ก็เรามาอยู่ตรงจุดล่องแพล่องแก่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดนะฮะเพื่อความ safety ใส่หมวกใส่เสื้อนะแล้วก็เปลี่ยนกางเกงด้วยแล้วเดี๋ยวไปลุยกันไปครับความสนุกกำลังจะเริ่มต้นลุย วู้ฮู้
และใครที่ในชีวิตนี้เนี่ยยังไม่เคยล่องแก่งนะบอลอยากจะให้มันลองจริงๆครับเพราะว่าที่นี้เนี่ยราคาไม่แพงมีธรรมชาติสวยงามและอากาศบริสุทธิ์ตลอดทั้งเส้นทางและความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชุมชนเขาหลักให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
เป็นกิจกรรมที่สามารถรับความสดชื่นได้นะทุกคนตรงไหนแบบตื้นๆนะเล่นน้ำได้เลยแต่ตอนนี้น้ำอาจจะขุ่นนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานนะน้ำป่ามาสู้ๆเอาเบิร์ดจำเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ดอ่ะก็นี่แหละทุกคนความสนุกนะความมันนะครับของการล่องแก่งนะฮะที่นี่นะครับผมเขาหลักนะระยะทางทั้งหมดสี่กิโลครึ่งนะมีน้องๆนะทีมงานคอยพายให้นะตลอดเวลาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะเรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะกับความสวยงามนะเส้นทางนะครับแม่น้ำนะครับกับหน้าผาหินนะต่างๆนะครับนี่ถ้าน้ำใสๆนะเราสามารถกระโดดเล่นได้นะโอ้โหคุ้มสนุกมากครับทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันตรงที่น้องบึกบึนจอดอยู่นะแล้วยังมีธรรมชาติฟินๆอีกหนึ่งแห่งนะครับนั่นก็คือน้ำตกบ้านเขาหลักมาดูกันว่าน้ำตกที่เนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะไปฮะไปลุยกันต่อรับความสดชื่นกัน
Wasn't always right, but it wasn't all that bad. This was all we had. And when I see
ห่างจากจุดล่องแก่งนะฮะแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นก็จะมีลำธารซึ่งเป็นน้ำตกนะประจำหมู่บ้านนี่คือน้ำตกบ้านเขาหลัก
me, I guess this town's still a big part of me. Guess this Town's still a big part of me.
หมดแรงไปเยอะกับการล่องแก่งเล่นน้ำตก ก็ถึงเวลาที่จะเติมพลังด้วยของดีของชุมชนเขาหลัก ไม่ว่าจะเป็นข้าวยำสมุนไพร แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่ไก่ดำตุ๋น
พิเศษที่นี่ตุ๋นในน้ำมะพร้าว
ฮะอันนี้เราไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะเรารู้ว่าที่นี่มีไก่ดำนะแต่เราไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยเขาตุ๋นในน้ำมะพร้าวนะทุกคนนะแล้วคือดำยันกระดูกทุกคนดูดิโอ้ยดูดูดูเนื้อยืดว้าวเนื้อไก่นิ่มแล้วแบบหอมนะกับเครื่องตุ๋นยาจีนนะฮะ
และไก่ที่นี่เนี่ยเนื้อดำธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะถูกเลี้ยงมาด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดที่นี่ฮะ ศูนย์การเรียนรู้เลี้ยงไก่ดำที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ และความพิเศษของเจ้าเนื้อไก่ดำเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าไก่ธรรมดาถึงสองเท่า เหมาะกับคนที่รักสุขภาพเป็นอย่างมากนะฮะ
คือเอาง่ายๆนะฮะที่นี่เขาจะมีองค์ความรู้นะฮะที่เขาจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเก็บไข่การฟักเป็นลำดับขั้นตอนเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับ
และนอกจากไก่ดำตุ๋นเนี่ยก็ยังนำไปทำเป็นจ้อไก่ดำจิ้มกับน้ำจิ้มสับปะรดน้ำพริกไก่ดำใบทำมังรสชาติก็เผ็ดจัดจ้านตบท้ายด้วยนี่เลยฮะของหวานขึ้นชื่อทองม้วนกล้วยหินคุกกี้กล้วยหินและไฮไลท์ของที่นี่ก็คือกล้วยหินฉาบ
ดับคาวด้วยของหวานนะฮะโอ้โหสุดยอดกล้วยหินฉาบ
อร่อยอร่อยจนต้องขอไปดูวิธีการทำสักหน่อย
เหลี่ยมเยอะค่ะ
โอ้ย อันนี้แข็งมากเลยพี่ปกติกล้วยเนี่ยมันจะแบบเป็นเป็นมนๆนะกลมๆนะ
เป็นกลมค่ะ ค่ะ
อุ้ยแข็งโป๊กเลยเคลี้ยงหัวนี่คือแตกเลยนะเนี่ย
กล้วยหินจริง
อ๋อกล้วยหินเนี่ย Amazing นะเบิบเบิบอ๋อโอเคอุ้ยง่ายโอ้ยอันนี้มันคมนะ
ลองเอามาสิคะ ใช่ ง่ายใช่ไหม กลมมาก
เบิบ อ่าอุ้ยฟูสุดยอดใครสนใจนะทุกคนคือดูแล้วเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะอยากลองชิมดูว่าเฮ้ยต่างกับกล้วยฉาบที่อื่นจริงหรือไม่นะแพ็กเกจจิ้งสวยงามซื้อเป็นของฝากได้เข้าไปดูในเพจที่กล้วยหินฉาบบ้านเขาหลักสั่งซื้อในเพจได้ฮะออนไลน์เขาก็ขาย สุดยอด
และบอลขอปิดท้ายด้วยประเพณีอันดีงามฮะก็คือการไปบวชป่าต้นน้ำ
บันไดฮะทุกคนมาฮะ อ่าทุกคนอันนี้นะฮะก็คือบวชป่านะเดี๋ยวเราจะไปบวชต้นด้านในนะฮะที่ยังว่างอยู่นะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปอีกนี่อีกนิดนึงการบวชป่าโทษทีนะครับพี่
ครับ
ก็คือเนี่ยฮะเอาผ้าจีวรนะผ้าอันนี้ที่พระสงฆ์เขาใช้จริงๆใช่ไหมพี่
ครับดีครับ
ทำพิธีมาแล้วด้วยนะฮะแล้วก็มาพันรอบต้นไม้เขาเรียกว่าบวชป่าก็คือบวชต้นไม้
บวชป่าครับ
อ่าเพื่อที่ว่าให้โค
สร้างจิตสำนึกให้เยาวชน
อ่าไม่กล้าตัดเป็นขนบธรรมเนียมที่ชาวบ้านทำให้รักษาผืนป่าแห่งนี้มาที่นี่นอกจากมาเที่ยวเราจะได้ทำประโยชน์ได้ทำกิจกรรมกับชุมชนโดยการบวชป่าและต้นไม้ต้นนั้นจะเป็นต้นไม้ที่บอลบวชให้
อ่า
นี่คือถ้าใครมาตัดนี่คือบาปอะเอาเอาจริงเพราะว่าพระท่านใช้นุ่งห่มมาแล้วแล้วก็ผ่านการทำพิธีแล้วนะสาธุ อ่าเป็นไงล่ะ <laughs> รอมาเลยทุกคนปกติน่าจะเห็นบอลใส่แต่ชุดสีส้มนะนี่ฮะผ้ามัดย้อมของที่นี่นะพร้อมกับผ้าพันคอนะเข้าชุดเข้าเซ็ตอย่างรออ่าเป็นไงล่ะชมตัวเองได้ด้วยนะนี่แหละฮะกับกิจกรรมนะตลอดหนึ่งวันเต็มที่อยู่ที่นี่นะบ้านเขาหลักนะครับจังหวัดตรังแห่งนี้นะเรียกได้ว่าประทับใจทั้งอาหารทั้งมิตรภาพที่ได้รับดีๆจากชาวบ้านรวมทั้งธรรมชาติที่งดงามนะรอให้ทุกคนมาสัมผัสสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ติดตามดูมาถึงตรงนี้นะรวมทั้งกรมการพัฒนาชุมชนนะฮะดำเนินโครงการผ่าน DHOPE สนับสนุนนะให้ชุมชนได้จัดกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนะสามารถลงมือปฏิบัติด้วยตนเองไม่ว่าจะเป็นการทำกล้วยฉาบนะการไปล่องแก่งการไปเที่ยวต่างๆรวมทั้งอันนี้ด้วยฮะผ้ามัดย้อมเสียดายนะเราไม่ได้ไปทำแต่ว่ากิจกรรมต่างๆรอทุกคนอยู่จริงๆที่นี่ยังมีอีกหนึ่งที่นะก็คือการไปผจญภัยนะถ้ำน้ำลอดนะครับแต่เสียดายนะช่วงนี้น้ำแรงนิดนึงนะก็เลยพลาดโปรแกรมนี้ไปรอให้ทุกคนมาเยือนแล้วกันฮะอ่ะชุมชนต่อไปนะครับเราจะหวดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะไปยังจังหวัดสตูลนะกับชุมชนที่ชื่อว่าบ้านบากันเคยไปดูรูปนะไปดูกิจกรรมของเขาสวยงามมากจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่หมู่บ้านนะส่วนวันนี้ขอเตรียมตัวเก็บของนะแล้วเราจะหวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรคืนนี้ไม่ไหวจะถ่ายแล้วทุกคนไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะท้ายที่สุดฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิต